คงต้องยอมรับครับว่า ทุเรียนคือราชาแห่งผลไม้ นอกจากจะเป็นที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีน ซึ่งมีมูลค่าการส่งออกนับแสนล้านบาท และยังเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้อง เช่น ธุรกิจท่องเที่ยว ธุรกิจปุ๋ย ธุรกิจขนส่ง หรือแม้แต่ธุรกิจเล็กๆ อย่างกระบะดัม
จีนเป็นผู้นำเข้าทุเรียนรายใหญ่จากไทยมากกว่า90%ของจำนวนที่นำเข้าทั้งหมด โดยมีการตั้งโรงจีนขึ้นที่ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือ EEC เพื่อรับซื้อและส่งออกทุเรียนกลับไปประเทศของตน หรือแม้แต่ที่จีนเองเกษตรกรได้เริ่มการปลูกทุเรียน โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเกษตรชั้นนำและผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาให้ความรู้จนสามารถปลูกทุเรียนได้สำเร็จ
กลับมาที่ไทยดำเนินนโยบายส่งเสริมการลงทุนระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกหรือ EEC มีการเข้ามาลงทุนจากกลุ่มทุนจีน การตั้งโรงจีน การตั้งรีสอร์ทเพื่อการท่องเที่ยวและการส่งออกทุเรียนกลับไปจีน มีการกว้านซื้อที่ดินและซื้อทุเรียนแบบเหมาสวน ทำให้นายทุนจีนสามารถเป็นผู้กำหนดราคารับซื้อได้เอง โดยมีแรงงานคนไทยกัมพูชาทำการคัดแยกและบรรจุและส่งออกโดยขนส่งสัญชาติจีน สุดท้ายคงต้องกลับหันไปมองที่ผู้นำรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์และผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าจะจัดการและรับมือกับปัญหาการผูกขาดในเชิงธุรกิจของกลุ่มทุนจีนได้อย่างไร และจะสามารถหาตลาดอื่นเพิ่มเติมนอกจากตลาดจีนได้หรือไม่ อย่าบอกนะครับว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่ได้นะครับ ทุเรียนจะยังคงเป็นราชาแห่งผลไม้ต่อไป หรือจะถูกโค่นล้มลงไปดั่งราชินีของผลไม้อย่างมังคุดที่ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว